สวัสดีครับ ตอนนี้เรา กำลังยิง แผ่นอลูซิงค์ รื้อเสร็จแล้วครับ นี่กำลังเริ่มจะยิงครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ผลงาน จากประมาณเดือนหนึ่งงานแรก ค่อยๆทำไป ใบไม้มันเยอะหลังคาเก่ามันผุครับ เขาต้องการเปลี่ยนใหม่ ใช้เวลาน่าจะครึ่งวัน ครึ่งวัน เปลี่ยนกระเบื้องด้วยกระเบื้องแตก นี่ครับ คลิปนี้ก็ ทำงานครับ ทำงาน คลิปนี้ถ่ายทำงานครับ ทำงานไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ ตรงนี้ถ่ายทำงานไปก่อน ดูครับ ต้นไม้มันเยอะบ้านร่มรื่นดี บ้านสมัยเก่าครับ นี่ เป็นห้องครัวเก่าครับ สังกะสีผุแล้วเปลี่ยนเป็นแผ่นอลูซิงค์ ถ้าใครสนใจก็ติดต่องานได้นะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ จ้า ซาส่งมานี่ครับทีมงาน ครับ ทีมงานจวด3 คน ตกงานเหมือนกันครับลูกน้อง ก็เริ่มจะ มีงานนิดๆหน่อยๆ น่าจะมีกระบิน เริ่มจะไปกระบินครับเข้ากระบินก่อน ทีมงาน ต้นกระท้อนครับเนี่ยต้นกระท้อนครับ ต้นกระท้อน กำลังออกหน่วย มาแล้วครับช่างปีนหลังคาครับ สูงไม่กลัว กลัวไม่สูง ช่างปีนหลังคาครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระแต่ก็มีความรู้ ถ่ายทำงานไปก่อนครับช่วงนี้ ลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ กดติดตาม สวัสดีครับ